ถ้าหนูรักพี่จะรักป้า
เราประสบการณ์ความรักของคนในกลุ่มเรา
ไม่นะไม่นะไม่นะ
เป็นที่อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับ Chasedaa กันอีกแล้วนะคะเย้เราจะไปคาเฟ่กันนั่นเองค่ะ มีทั้งหมดสามที่นะคะ ป้ายเราไปไปสามร้านก็คือร้านหนึ่งอะเป็นอาหารร้านอาหารเม็กซิกัน แล้วก็เป็นคาเฟ่อีกสองที่ที่แถวสุขุมวิทนะคะ โดยทริปนี้จะไม่มีการเดินทางโดยรถสาธารณะเด็ดขาดก็คือจะไม่มีนั่ง บี ที เอส หรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็เราอ่ะจะไปกับพ่อที่ ต่อทะเบียนก่อน แล้วก็ค่อยนั่งไปหาเพื่อนที่บ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็จะมารับเพื่อนที่บ้าน แล้วก็นั่งรถเพื่อนไปที่คาเฟ่นั่นเองค่ะทุกคน เพื่อเป็นการแบบว่าเออรักษาความปลอดภัยหน่อยเนาะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบไปเดินทางหรือว่าไปจับอะไรที่มันแบบสุ่มเสี่ยงโอเคนั่นแหละทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบนะคะ แต่ตอนนี้เราจะต้องเป่าผมก่อนเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จผมเปียกเปียกมากไปเดี๋ยวตัดไป ตอนทะเบียนเลยละกัน เพราะว่าไม่มีอัดแหละ ไปเจอกันที่นู่นนะคะ
ตอนนี้ก็รอ พ่อทำทะเบียนนะคะ นั่นแหละทุกคนก็นั่งรอกับแม่ที่โรงอาหาร ก็เสร็จแล้วแหละ ไปเดี๋ยวไป เจอที่บ้านเพื่อนเลยแล้วกัน
ตอนนี้ก็ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนกำลังเสริมสวย
ไปเหี้ยมึงเกิดอะไร
ก็คือจะเปิด
ตกใจเยี่ย
กูจะเปิดคลิปเลย เพราะว่าแบบว่ากูสวยแล้วตอนนี้ก็เลยเปิดเลยก็คือจะ
หลบไปฉันจะก็ก็สวยแล้วไง
มาแนะนำตัวเพื่อนนะคะ ก็คือกลุ่มเดิมเลยค่ะ
อันนี้เราก็นั่งสด
น้องเฝ้าของเรานั่นเองแล้วก็
แปะแปะไอจี
อุ้ยแปะจิแปะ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 เลย
แปะหัวใจ
นี่นะคะแล้วก็นางตะขานั่นเอง
อันนี้เป็นช่างทำผมที่จ้างมานะคะ
ใช่ค่ะก็คือไม่ได้สวยอะค่ะ
ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะคะหมายถึงนิสัยอะค่ะ
ทำช้ามาก บอกเลยนะคะว่า
การที่เราเป็นลูกจ้าง
หนามาก
การที่เราเป็นลูกจ้างแล้วเรา
นั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นประมาณบ่ายบ่ายเอ๊ะบ่ายยังวะ
อย่างนี้ไม่กี่เที่ยงเที่ยงครึ่งมึง
วันเที่ยงครึ่งนะคะ ประมาณบ่ายโมงก็จะออกจากบ้านเพื่อนไปคาเฟ่กันไปคาเฟ่หรือไปกินข้าว
ไปทานข้าวก่อน
ไปทานข้าวนะคะ เป็นอาหารอะไรคะอาหารอะไร
เราจะไปทานเป็นอาหารเม็กซิกันค่ะ
แต่กูกินไม่เป็นนะ
ไม่ต้องกิน
นั่นแหละค่ะ
มันโอนได้
ก็คือจะวุ่นวายหน่อยนะ
ใครมีบัตรเครดิตวะ
โอ๊ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปเจอเดี๋ยวจะตัดไปที่ร้านบนรถกันดีกว่านะคะไป ไปแล้วบ๊ายบายตอนนี้ออกจากบ้านมามาแล้วนะคะ ประมาณก็ประมาณบ่ายโมงอย่างที่บอกไป
เฮ้ยเห็นกระโปรงเห็นด้านในกูบ้างไม่เห็นใช่ไหม
นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็จะไปร้านอาหารกันนะคะ นี่เพื่อน
ร้านอาหารย่าน
เพื่อนขับรถนะคะ เราไม่ได้ไป
ย่าน
ย
ย่านย่านที่อะไรวะสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดซอยปรีดีสักอย่างค่ะ
สุขุมวิ ท โอเค
นั่นแหละค่ะทุกคนแต่เราอ่ะจะขับรถไปนะคะ
เขาพูดความจริงดัง
เพราะว่า
เป็นการป้องกันมาตรการในการเจอคนอื่นเยอะนะคะแล้วก็เราก็อยู่เป็นกลุ่มของเราในต่างคนต่างอยู่บ้านนะคะ ก็เลย
เราจะรักกันมาตั้งนา
ใช้นาน
น
นี่แหละคืออะไรที่
นี่คืออะไรที่ฉันต้องการ
ก็เลยรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าค่ะ
นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็จะเมื่อไหร่จะคุยจบเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะไป
ไม่รู้ว่า จบไม่ลง
ที่ร้านอาหารกันเลย ไปกันนะคะ
ไม่ชอบคนตรงหน้าตา แต่แอบชอบคนตรงหน้าไง
ก็คือตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าตอนนี้จะสั่ง สั่งอะไรวะ
เราอยู่ที่ อ่า
ร้านชื่ออะไรวะ
แรปเตอร์นะคะ
อยู่แถวสุขุมวิทปะ
ใช่ค่ะสุขุมวิท
มึงเอาไอ้นี่ป่ะโบ
เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวจะ
โบนี้อร่อย
เออ อะไรก็เอา
อืม
ก็ตอนนี้ก็จะสั่งอาหารกันอยู่นะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนสั่งให้เพราะก็
โบเดี๋ยวสั่งไม่ใส่เนื้อให้จบ
อยากกินแรปเตอร์
ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันคนแบบว่าไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนในร้านก็มีอยู่แค่โต๊ะเราอีกอีกโต๊ะหนึ่ง
กินวอล์ก
นั่นแหละค่ะทุกคนเราจะหาเราจะ
กินพอกหรือกินไป
ถ่ายให้ดูว่าสั่งอะไรกันมาบ้างนะคะ
โอ้
นั่นแหละค่ะ
ถ้าเป็น wrap ไม่มีข้าว
อ๋อบริโต้มีข้าวด้านในแต่ wrap ไม่มีบริโต้เป็นแป้งนิ่มบริโต้เอ้ยเป็น
ใช่ wrap อ่าแป้งมันเป็นแป้งเดียวกันแป้งตัวเดียวกันแต่ว่าบูริโต้มันเป็นข้าวญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ เรามีข้าวหรือไม่มีข้าว
ไม่มี
ไม่มีข้าวเอาอะไร
เอาเป็น wrap นะครับ
เอาเป็นบีฟค่ะ
โอ fajita wrap เก
อืมจริงก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังรออาหารอยู่นั่นเองค่ะทุกคน
มึงกูไปแปะหน้ารถกูตองถ้าเกิด
ก็คือช่วงเนี้ยเพื่อนเพิ่งสอบเสร็จปะมึงเพิ่งสอบเสร็จปะ
ฮะ
มึงเพิ่งสอบเสร็จปะ
ปิดเทอมมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ
นี่ปิดเทอมมาเออประมาณสองอาทิตย์เหมือนกัน อันนี้ไม่ปิดปะปิดยังปิด คน เพื่อนก็เพิ่งปิดเทอมกันไปนั่นเองนั่นเองแต่ก็คือมากันไม่ครบอยู่ดีเพราะว่าอะไรคะ เพื่อนเพื่อนกลัว
ยืนสี่ค่ะ
ยืนสี่ตลอดค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าจะมาครบก็คือต้องมีอีเวนต์พิเศษแบบจริงๆนะคะถึงจะมาได้
แบบชาติหนึ่งอะค่ะ
ไม่จริงมันจะดีขึ้นถ้าว่าไม่มีโควิด
เออ ไม่มีอะไร
ไม่มี
อุ้ย
เรา
รอเล่
ตาม ไม่รอเลย
เออเรื่องจริงเนี่ยความจริงจากใจค่ะโอเคค่ะไปตัดไปเมนูกันดีกว่า
เออ
ตอนนี้ก็คือได้อาหารแล้วนะคะ นั่นเองค่ะทุกคนแต่ตอนนี้ก็กำลัง
ไม่ได้กินค่ะห้ามกินสั่งไว้ถ่ายรูปแบบ
มึงได้ปะ
ไหน เอ้ย
เจ้าแม่คอนเทนต์
สวย
ได้ค่ะ
ได้มากแม่โอเคเดี๋ยวเราจะ
เห็น
ก็ก็เราก็คือเป็นเน็ตไอดอล
ขอตัวไปกินก่อนนะคะแต่ก็ถ่ายอาหารให้ดูเลยน่ากินมากทุกคน
อาหารก็คือเย็นแล้วนะเอาจริงๆปะ
ไม่เป็นไรเราเราเราได้รูป
อาหารเย็นได้แต่แต่เราอะเราเราชอบได้ลูก
เราได้รูปไม่เป็นไร
เรากินได้ยัง
ได้ค่ะทุกคนไป
กูแอปให้
มาทุกคนเราชิมให้ดู
มึงมึงอย่าเพิ่ง
ไม่
อ๋อคือยังห้ามกินอยู่ของมึงได้
เออ
นั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลัง
เขาน้อยใจอะไรอะ
นี่อาหาร
นี่เมนูอาหารของเราก็คือเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะว่าจะว่าเลย ก็คือว่าถ้าอยากให้ชิมโชว์ก็คือ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ไลฟ์ดีกว่า
ไม่ชิมไม่ชิม
เราจะไม่ชิม
เดี๋ยวจะขอตัวไปกินกัน
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าหิวมากเลยตอนนี้แต่คอนเทนต์มาก่อนเนาะขอถ่ายรูปก่อน
คอนเทนต์มาก่อนอย่างอื่นเสมอนะคะ
ใช่แล้วค่ะขอไปกินข้าวกันดีกว่าหิวมาก ก็คือว่าอิ่มกันทั่วหน้ามากคุณเลยทุกคน เออ สวยมาก ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้าบาท
นั่นแหละค่ะทุกคน ไปโอนตังค์ก็คือเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อไม่เห็น ก็คือเดี๋ยวจะไปกันแล้วไปคาเฟ่ต่อ
ไปคาเฟ่เป็นแนวญี่ปุ่นนะคะวันนี้สุริโยก็เลยได้ทำการใส่กิโมโนมา ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลในการใส่นะคะก็มีคอนเซ็ปต์แบบ ไปเลย
น่าจะของ
หมออะไร
นั่นแหละค่ะทุกคน
นั่นแหละค่ะ 여러분 안녕하세요
안녕하세요 นี่ค่ะกิโมโนของแท้
Oh my god ท้องเหรอ
ของ เห็นเด็กไหมคะ
มึงต้องมองงูข้างเมื่อกี้
นั่นแหละค่ะทุกคนไปเดี๋ยวตัดไป
ไปจ้า
คาเฟ่กันต่อ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่รถแล้วนะคะทุกคน เงาไม่มีแสงไม่มี เพื่อนไปหมดแล้ว ไป เดี๋ยวจะ go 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 ด้วยคาเฟ่นะคะ
แบบนะ
ก็คือโทรศัพท์
ปะโทรศัพท์ไป เปิดได้มาเดี๋ยว
อ่ะอืม
โทรศัพท์กูก็ได้
เฮ้ยลมขึ้น
ตอนนี้ก็กำลังจะไปคาเฟ่ที่สองกันนะคะทุกคน
ไอ้เหี้ยถ่ายตอนกูแค่ปั้นตลอดเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เทคเทคเทคสามสามสองหนึ่งก็คือตอนนี้เราจะไปคาเฟ่ที่สองกันแล้วนะคะทุกคนไปหอไม่เห็นอ่ะนั่นแหละ ตอนก็เดี๋ยวขับรถไป
เรากำลังไปทองหล่อนะคะ ทุกคนซอยทองหล่อ
อยู่ทองหล่อ
ยัง
เอาเหรอกูไม่รู้
ทองหล่อสิบสามมั้ง
ใช่ค่ะ
กูไม่รู้
บางที่บ้างมีบ้าง
นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวอุ้ยอะไร
นี่แต่ของ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
ดังแกรกแกรก
ไม่เห็น
อ๋อยังไม่ได้เปิด
กล้องกูปะวะ
A few minutes later.
ถ้าหนูรักพี่จะรักป้า
ก้อยค่ะ
เออนัตตี้ค่ะบีมค่ะ
และแขกรับเชิญของเรา
สวัสดีค่ะ
ดังมากเลยอ่ะ
เหมือนสักอย่างแบบ
กูเหมือนใครสักคน
ไม่เหมือน
เหมือน
มีอาชีพเป็นคนมีอาชีพ
ตอนนี้กูต้องการทิชชู่ใครก็ได้ไอ้กูไปเช็ดปากดิ
วันนี้จ้ารักเธอเท่าไร
ฉันรักเธอมากกว่า
ไม่รู้ว่าเท่าไรบ้ารักยังอยู่มอง
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
เธอจะไม่ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ไอกระจุไอกระเจ๊
ก็คือเขาถึง
ดูคงดูเว้ยกูว่าเขาคงแบบ
ว่าแล้วไม่ต้องมีสักวัน
ว่าเท่าไร เขาให้เท่าไร
ตาแล้วว่ามึงก็ฟังเพลงนี้ว่ะ
แหม TikTok ตลอดเวลา
TikTok
ใครจะไม่รู้เรื่องบ้างขวาหน้าปะ
ขวา
สองคนหน้าหน้าขาวมาก
กูดูมึงกับกู
อ่ะเติม
เปิดดิ
อ๋อผิดด้านกูอะ
โอ้โหไอ้ตัดแทนที่จะเปิดตั้งนานโอ้ว่าไงคะทุกคน
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะคะห้ามเล่นเพื่อนกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเพื่อน
อะไรนะอะไรนะ
พูดกับตัวเอง
อะไรนะ
พูดกับตัวเองมัน
แกนู่นเหมือนมึงเดินถือมีดแล้วมันสะดุดล้มมาแล้วแทงตัวเองควาย
อย่าแกล้งเพื่อน
ใช่อย่าแกล้งกู
อย่าอย่าแกล้งเพื่อนนะ
แหม
ใครจะไปเอาโคเรียบ้างไหนยกมือ
สนุกเลย
อยากดูกับผัวด้วยนะ
อยากดูปลาอยาก
เรามีรูปนะ
ไอ้เหี้ย
อ้อยอยู่ซอยคอนโดเพื่อนกูเนี่ย
สมิติเวชเหรอ
เพื่อนกูอยู่คอนโดนี่
อ๋อได้เลย
เอามึงไปส่ง
คือเพื่อนสนิทของฉัน
เพื่อนอะไรบอกคนดีก่อนนอน
เพื่อนแบบไหนบอกแล้วบอกเขาเริ่มไม่ได้
มันสวยตรง
ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรกับเพื่อนๆก็สามารถเมนได้นะคะ แล้วก็จะมามาแบบว่าทำตามที่คอมเมนต์
อ่าถึงแล้วนะคะร้านก็เป็นประมาณนี้ นี่เราก็กำลังจะเดินเข้าร้านกัน ร้านดูน่ารักคิ้วฉื่อมาก ร้านชื่อว่า New Day Project อุ้ยสวยมากเลยทุกคน ต้องถ่ายรูปสวยมากแน่นอนไป นี่เราก็กำลังจะเข้าเข้าไป ก็คือร้านข้างในน่ารักมากมากนะคะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง มันเป็นร้านสไตล์แบบว่ามินิมอลเล็กๆน้อยๆนั่นแหละค่ะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ ก็คือว่าตอนนี้เราก็เป็นลูกค้าคน
ยัง
เกือบจะคนเดียวที่อยู่ในร้านนะคะ เราก็ถ่ายรูปไปเมื่อกี้ร้อนมาก เพราะเขาไม่เปิดแอร์นะคะ เขาเปิดแค่พัดลม
แอร์มันเปิดฝั่งนั้นของมึง
เออเหรอ
คาเฟ่ยุค New Normal นะคะ
เออใช่ New Normal เราก็ต้องแบบว่าปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ไม่ควรจะอยู่กันเยอะๆเนาะอืมเขาก็ปลอดภัยไว้ เป็นไงได้รูปไหม พูดได้ละ
ไหวเลย
ไวมาก เพราะว่าอะไร ก็ถ่ายไปเรื่อย
ไหนอะเปามันแดกไงวะ
แต่ราคาแอบแรงนะคะทุกคน
ไม่อะ
ราคาแอบแรงมาก
มึงปรุงเท่าไหร่
ระวังร้อนระวังร้อน
แค่เนี้ย แค่เนี้ย ช็อกโกแลตเย็นนะคะ ร้อยห้าสิบบาท ของเท่าไหร่
เท่ากัน
เออค่ะ
เออ ราคาสูงอยู่อะ อร่อยดี ช็อกโกแลตทั่วไป
Like a syrup
Ink and line
because I know I'm a syrup.
ไปไปดีไปผม
ถ่ายรูปกันดีกว่า
น่ารัก
เดี๋ยวจะขอตัวไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีคนเฝ้าโต๊ะเพราะว่าไม่ยอมถ่ายรูป
อืม
นั่นเอง ไป
มีตรงนู้นอีกนะ
เอาของไว้นี่ดิเบียร์
ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ร้อนมากนะคะทุกคน ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อมาแล้ว เป็นเสื้อแบบว่าสีสันบันเทิงใจ อ่ะฝากด้วย
Hours later.
ก็คือตอนนี้รอเพื่อนถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะสี่โมงแล้ว
ได้ยัง
เฮ้ย ถ่ายจน
ได้ยัง
ฟ้าปิด ฟ้ามืด
อยาก อยากไปร้านอื่นต่อแรงๆ
เอาอีกแล้ว เหมือนคาเฟ่เก่าเลย มึงก็เปิดอย่างเงี้ย
ตอนนี้เตรียมตัวไปเล่นกับหมามากกูเป็นคนที่ตื่นเต้นมากที่สุด
โอ้
คาเฟ่เก่ามึงก็เชฟกูอยากไปคาคอกี้แล้ว
เราเบื่อแล้วไงเราแบบว่าเอออะไร
ก็นี่ไงจะไปแล้วพูดได้ยัง
ไป
สวย
กูว่า
ได้หรือ
กู
สวย
ยัง
นึกว่าไหนกูนึกว่านางฟ้าดอก
ไม่ก็หน้าสดทั้งนั้นป้าที่ถ่ายรูปกันเนี่ย
เอ้ย ไม่มีใครแต่งหน้านะคะ นี่ก็คือหน้าสดทุกคน
หน้าสดของจริงค่ะ
กูใส่แมสถ่ายรูปเมื่อกี้
เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ
เฮ้ยมึงขอขอค้างมึงนะ
<laughs> อะไรวะ
สวย
จะไปแคปมาหันจะไปแคปจากคลิปมึง
งงแต่
ไปปะไป
ไป
ก็อยากให้ทุกคนมาดูคลิปของเรากันเยอะๆ
กูไปเก็บชีโบแล้วกันอีกหน่อยขี้เกียจละ
มึงเรากำลังไป
นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้องน้ำข้าง
และลืม subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อุ้ยมึงจะปิดคลิปแล้วเหรอ
ยัง
ๆยัง
ไม่ กูบอกไว้ก่อน
ใช่ค่ะต้องกดไลค์
จริง
กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเอาไปเลย
เชขอชานะแบตกูเหลือสามสิบ
โอเคค่ะเดี๋ยว
เพราะว่าเพื่อนเราตั้งใจทำมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ ตั้งขออย่างตั้งใจค่ะ เดี๋ยวจะไปตัดร้านต่อไปแล้วนะคะ
ถ้ากูไม่
เพราะว่าทุกคนได้รูปหมดแล้วค่ะ
เจอกันค่ะ คนพูดไม่จริงอย่าไปเชื่อถือมัน ไม่นะไม่นะไม่นะ
ยังไม่เป็นเพื่อนกันเลย
เป็นที่อะไรอ่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน ก็คือ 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 กูเหนื่อย
เหนื่อยจริง
ก็เปลี่ยนสละเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกระโปรงนั่นแหละทุกคน ตอนนี้เป็นคาเฟ่ที่สองก็จบลงไปอย่างด้วยดี
ถือว่าทำเวลาได้ดีนะเว้ยชั่วโมงหนึ่งพอดีเป๊ะเลยนะเว้ยมึงปกติเราถ่ายสี่
ด้วยเหนื่อย ใช่ปกติเราถ่ายกันนานกว่านี้ค่ะ
สอง
ชั่วโมง
ก็คือว่าแบบว่าตอนนี้กำลังจะนั่งไปที่คาเฟ่ที่สามกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นร้านสุดท้ายที่เราจะไปเนาะ
อยู่สุขุมวิทสามสิบเอ็ด
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่วะ
ตอนนี้อยู่สุขสุขทองหล่อสิบสาม
สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้เราจะไปทั้งหมดสามร้านเนาะ
เออ
สามล้านนี่คือเงินสดนะคะที่เราพกกันมา
ไม่มีตังค์เลย
รวยๆเนาะแบบว่าเก๋
ไม่มีใครมีเงินสดเลย พูดจา
ๆโอนอย่างเดียว
พูดจาไม่ถามเพื่อนก่อนเลยเถอะเออ
นั่นนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะไปคาเฟ่ที่สามกันนะคะก็จะเป็น
มึงใครว่างก็คิดเงินให้หน่อย ว่าของพวกมึง
photo look ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปทุกคนก็จะเปลี่ยนเสื้อกันที่คาเฟ่นั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่คาเฟ่นู้นเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมากขอไปตากแอร์ก่อนนะคะร้อนมากๆไป
ต้อง ไปเถอะ
ตอนนี้ถึงคาเฟ่ที่สามแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ทุกคนก็แปลงโฉมเรียบร้อยหมดแล้วไม่มี
คือ
อ่าพูด
จริงๆอ่ะ ร้านคาเฟ่ที่สามอ่ะเราจะไปที่สุขุมเอ้ยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดแต่ว่าไม่มีที่จอด
อ่า ร้านชื่ออะไรร้านชื่ออะไร
ร้านชื่อ Holey H O L E Y Holy Harley something
อ่า อืม
right and สุดท้ายแล้วคือวนกลับมาร้านข้างๆของคาเฟ่ที่ทองหล่อสิบสามเว้ยเพราะมีที่จอดรถแล้วแบบมันคือข้างๆกันที่แบบกูเดินได้ค่ะ
เออ
มาแบบอืม
ไม่แต่ต้องขอบอกก่อนว่าอันตอนนั้นนะก็คือเหมือน
เราไม่รู้ไงมันจอดไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่คาเฟ่นั้นคือไม่มีที่จอดเลย
แต่แบบ เราก็เลยแบบไม่เป็นไรเออก็กลับมาก็ได้แบบชิลๆค่ะแบบระดับเราๆอ่ะ มึงใส่ไอ้นี่ให้กูดีอะไรปึ้ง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 เราอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปใส่ให้นะ
อย่างนี้
โอเค
เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็
ตัดเสร็จเมื่อไหร่
ยังไม่รู้ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดดันกูเพราะว่ากูรู้สึกว่าเออเดี๋ยวกูตัดไปเรื่อยๆแหละหลายๆนะทุกคน
<laughs> แล้วมึงเห็นว่าแบบ อืม
คลิปนี้จะยาวกี่ชั่วโมง
ตอนนี้
เสือก
มึงครั้งที่แล้วกูยังตัดให้เหลือสั้นนิดเดียวเอง นั่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็จะเก็บ
อีเตยอะ ถ่ายรูปกับใบนี้
footage ให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ก็
เปลี่ยนกับเปลี่ยนชุดปะเนี่ย
อยากจะบอกว่า vlog นี้อาจจะไม่ค่อยได้แบบมีพูดเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวถ่ายนี้ก่อนค่อยเปลี่ยนทีเดียว
เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็มีการย้ายสถานที่กันไปเยอะ
อยากรู้ว่าก็นี่มันเข้ากับกันนะมึงเข้าใจปะโอ๊ย
เดี๋ยวจะถ่ายคาเฟ่ให้ดูกันว่าเป็นยังไง โอเคเจอกันนะคะ ไปค่ะทุกคนเราจะ ไป คาเฟ่ที่สามกันแล้ว
ใช
ก็คือ
่
total look ทุกคนเปลี่ยนนะคะยกเว้นเต้ยหอมไปไปหาคนอื่นละ
โอ้โห
นี่ค่ะ โอ้โหแสงแบบ
อุ้ยคนเจออีดอกมึง
แสงมาเจอจ้า ขนาดกูลดแสงแล้วเนี่ย คาเฟ่นี้ก็จะเป็นสไตล์แบบฝรั่งฝรั่งนิดนึง
ขาวเข้ามากกว่าเห็นไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึง
อืม
ได้ เดี๋ยวเอาหน้ามาออกก็ดีแล้ว
ไมโลไมโลนี่เป็นไมโล
เดี๋ยวจะขอตัวไปสั่งก่อนนะคะ
หน้าตาถ่ายรูปลงได้นะถ่าย
นะคะทุกคนเราก็ ถ่ายรูป เป็นเอ้ยถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็
ใช่ค่ะ
กำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปบ้านต้นข้าวตอนนี้ ไปไหนต่อไหม
กลับ
กลับแล้วค่ะ กลับแล้วเหรอไม่กิน
ไปสั่งข้าวกิน
เรากินข้าว
ก็นี่ไงสั่งกินที่บ้านมัน
ก็ไปจะกินที่บ้านมันไง
อย่าดูออกกล้องสื่อเป็นเหมือนนี่อะไรกูแย่งกล้องเลยว่า
เฮ้ยอุ้ย
มันหลุดเนาะ
โทษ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 
ว่าวันนี้นะคะทุกคนก็คือต้องบอกเลยว่ากูเป็นเหยื่อมาก
อืม
ไม่
มาเหยื่อตอนแรก
มันตอแหลทุกคนเดี๋ยวเราจะไปบ้านเพื่อนกันไปกินอะไรมันจะกินอะไรกัน
S S S Delivery เอา
Delivery
แล้วเมื่อไหร่ไป
Delivery แป๊บนึงขอแต่งรูปขอเตรียมลงรูปได้ไหมอ่ะ
ทำไม วันนี้ก็ไม่ค่อย วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ทุกคนก็จะพามาแบบว่า
อืมบูลลี่ไม่ของตัวเอง
vlog นั่นเองนะคะ แต่ก็
<laughs> อย่าบูลลี่น้อง
เดี๋ยวจะบอกว่าเราก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะเราก็มีแอลกอฮอล์พกแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ทุกคนอยากจะ
เอาจริงๆเมื่อไหร่โควิดจะหายไปกูพูดอย่างนี้นะ
ทุกคนรู้ไหมว่าเบื้องหลังของการถ่ายภาพทุกคนก็คือลำบากมาก เราก็ ถ้าเห็นความลำบากขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กันนะคะ ที่ ไอ จี ณัฐนนท์นะคะ
ปิดโอนมา
ไอจี สุริโย แล้วก็ ไอ จี Chasedaa นะคะ แล้วก็ ไอ จี เต้หอมค่ะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะ เราอุตส่าห์แบบตั้งใจถ่ายรูปกันมาก อย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคน เป็นการขายตรง ไอ จี อย่างเนียนๆมึงไม่รู้หรอ นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าขายตรง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยจริงๆทำข่าว ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะแบตกล้องจะหมดแล้ว ใช่จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไป
ร้อนมาก
เจอกันที่บ้านเพื่อนเลยละกัน
ตอนนี้กูแบบ
เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วคอนเทนต์เราก็เป็นการแค่พามา vlog กรุบกรุบกิบๆนะคะ เออนั่นแหละค่ะทุกคนไปละ
อีเชนมีผู้ชายแบบว่าไม่ยอม
เจนี่มาใส่ญี่ปุ่นอะนะมึงบ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไหนกูรู้สึกว่ากูไม่ได้ออกกล้องเชฟมา ยี่สิบ ปีเลย
นี่ สวยมากเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านต้องข้าวกันนะคะ ไปหาอะไรกินกันนั่นแหละ
หิว
หิวมากโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วเรียบร้อย
จะตายแล้ว
พูดเลยว่ารีวิวเรามา
เหนื่อย คุ้มนะเว้ยวันนี้ว่าสั้น
ก่อนจะ ก่อนจะนี่
กินติดลงแล้วไม่มีอะไรหล่นอะไรใช่ปะ
เรามารีวิวคาเฟ่ก่อน
ไม่มี
คาเฟ่อะไรวะ New Day Project ปะ
เออ
สวย
กูว่า
ฝากแบบ
มึงว่าเป็นไงกันบ้าง
เอ้ยลืมแท็กสถานที่ว่ะ
มันก็สวยนะแต่
เออเปิด
ไม่
ว่ากูว่ามีความรู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยุคที่แบบว่า
ไม่กูว่าโอเคเว้ยเพราะว่าคนไม่เยอะ
คนคน เหรอ แต่กูว่ามองคือถ้าถามความรู้สึกกูกูว่ามุมถ่ายรูปมันแอบแบบหายากปะวะเกี่ยวปะ
ไม่ยาก
มันมันมันอาจจะเป็นที่กูไม่ค่อยชอบต้นไม้เท่าไหร่ด้วยมั้ง
ไม่ เออแต่กูรู้สึกว่า
แล้วชอบต้นข้าวไหม
เกลียดเลยแหละใครไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
กูรู้สึกว่าไออันแรกอะสวยแต่มันไม่ได้แบบว่า
เขาก็สวยดีแต่ว่าคือแบบว่ามุมอาจจะแบบอาจจะไม่ได้เหมือนแบบเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าเหมือนแบบคน
ความเห็นส่วนตัวแพงไปหน่อย
เออใช่
ขายยันน้ำแข็งแก้วละห้าบาทบ้าปะ
แพงมากทุกคนเครื่องดื่มแพงมาก
แล้วน้ำน้ำ น้ำแก้วแบบแก้วแค่เนี้ยร้อยห้าสิบ
มึงแต่มึงอย่าลืมนี่คือประเทศทองหล่อใช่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 
เข้าใจว่ามันคือประเทศทองหล่อแต่ราคามันควร make sense กว่านี้
สวยไหมก็ถ่ายรูปได้อยู่แต่
ร้านดีร้านดี
ก็คืออันแรกนะคะเราอะคาเฟ่แรกเราให้คะแนนคือแปดเต็มสิบ
โอ๊ย
เปาให้เท่าไหร่
ให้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 แปดละกันเพราะว่าแพงแต่ว่าชอบพอได้รูป
โอเคแล้วต้นข้าว
ร้านไหน
มีที่จอดรถ
ร้านแรกให้ให้เท่าไหร่
อันไหน
ร้าน New Day อะ
ร้าน New Day อ่ะ
แปดเพราะว่าแพงอุ้ยแพงแล้วก็ร้อนไม่เปิดแอร์
อ๋อ
เอากล้องมันควอรันทีนช่วงนี้
เตยก็เตยก็แปดเหมือนกัน แต่กูชอบบรรยากาศ
เออ
ใช่
กูสวยมากนะร้านนั้นกูพูดตรงนี้
แปดเหมือนกันแปดแปด สรุปเขากับว่าทุกคนเห็นตรงกันว่า
แปด
แปดโอเคมาได้ผ่าน
ได้อยู่
ผ่าน
มีที่จอดรถคือเวอร์เวอร์ดีเวอร์
ค่ะได้อยู่
มีที่จอดรถหลายที่
อ่าใช่แต่ดีตรงที่มีที่จอดรถคุณพี่
ใช่มันมันเออมันสะดวกตรงที่จอดรถ
แต่กูว่าถ้ามาเองอะลำบากเพราะว่าต้องนั่งมอไซค์มา
อ่าอ่าอ่า
เออคาเฟ่ที่สองนะคะร้านชื่ออะไร
ร้าน
ชื่อซีซั่น
ซีซั่นยะ
เออรู้สึกว่าสวยอาหารก็ราคาไม่ก็แพง
แต่กูจะอีกรอบ
ก็ไม่ไม่แพงมันแพงอยู่แพงอยู่แต่ไม่แพงมาก
แพงอยู่กูว่าแพง เออไม่แพงเท่าร้านนิวเดย์อะ
อ่าแล้วก็
มีน้ำเยอะกว่า
ราคาถือว่า มีน้ำเยอะกว่าแล้วก็อ่าอ่าเขาเรียกว่า มันร้านอ่ะมันค่อนข้างแบบส่วนตัวอาจจะเพราะคนน้อยแต่ว่าแบบมันส่วนตัวกว่า
แต่ว่าที่จอดรถหายาก
นิดนึง
เพราะว่ามันมีบ้านคนอยู่แถวๆนี้มันเลยหายากค่ะ
มันต้องจอดในหมู่บ้าน
อืมแล้วต้นหอมว่าไง
ชอบชอบสไตล์ร้านน้ำอร่อย แต่เราไม่ได้กินน้ำร้านแรกต้องพูดอย่างนี้ก่อน แต่มากินร้านนี้
อ๋อไม่ได้กินมันไม่ได้จ่าย
ไม่กินไม่กินมันไม่ซื้อ
ก็รู้สึกว่าเราอะชอบร้านที่สองว่าทำไมหน้าขาวขนาดนี้
ร้านสองดีแต่ว่าร้านแรกร้านสองอะมุมน้อย
กูชอบ เออกูชอบร้านที่
ร้านนี้กูให้แปด
สองไม่แต่กูให้เก้าร้านเนี้ยกูร้านนี้ให้เก้า
กูกูให้แปดครึ่งละกัน
เราให้เก้าที่เหลือทุกคนให้แปดนะคะก็ใครอยากมา
เฮ้ยแต่ให้เก้าแต่ให้เก้านะร้านที่สองแต่ให้เก้าแต่ให้เก้า
เอ้ยเห็นไหมให้เก้าสองคนก็คือเตยหอมกับ
แต่ให้เก้า
เขาเราให้เก้า
ชอบพี่พนักงานน่ารักมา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 ก
บริการดีม
แต่ว่า
มาก
าก
มาช่วงเนี้ยคนมันน้อยแต่ก็ต้องระวังนะคะ stay safe
ใช่ ใช่ทุกคนก็ต้อง ใส่แมสแล้วก็ล้างมือกันด้วย
Stay safe มึงแปะให้เขียนให้หน่อยดิคำว่า New Day Project
โอเคค่ะแล้วใครก็ถ้าใครสนใจมาคาเฟ่ตามที่พวกเราก็มาได้นะคะเราก็แนะนำ
ชอบคาเฟ่ร้านที่สองเก้า
ให้มากัน
ทุกคนเลยแต่อยากจะบอกว่าทำไมหน้าขาวจังเลยโอเคนั่นแหละเราอ่ะก็แนะนำแนะนำเนาะก็มาตามกันได้เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอีกทีที่บ้านของต้นข้าวนั่นเองไปหาอะไรกิน
ใช่ ใช่ค่ะ
นิดหน่อยแล้วก็แยกย้ายกันกลับนะคะนะเอกนะคะ
นะคะ
นะคะ
นะคะเหรอ
นะคะ
นะคะเท่ากับปะหาร
นะ
ความเห็นส่วนตัวนะความเห็นส่วน
ใช
ใช
ตัว
่
่ก็แค่ตามกันมาได้ที่จ่ริงอ่ะทุกคาเฟ่มันสวยในแบบของมันถ้าเราหาแบบมุม
ใช ถ้าถูกใจใช่
เรา
เออถ้า
เลย
ถ้าอยากให้แบบไปไหนต่ออยากให้ใครมาออกอยากให้ทำอะไร
ถูกใจ เย้
ติดต่อน้องเชไส้ตรงคอมเมนต์เลยนะคะ
ก็ก็คือพวกเราเหมือนเดิมมาเพราะว่าเพื่อนคนอื่นไม่ค่อยมีใครว่างที่จะมาเจอก็จะมีเปล่ามี
อันนี้มันเน็ตไอดอล
ใช่
มีเตยหอมแล้วก็มีต้นข้าวแล้วก็มีเชสที่เราจะมาแบบเจอกันได้ง่ายมากที่สุดแล้ว
ต่อตรงไอ้ต่อคือ ใช
ใช่
่
นะคะคุณลูกค้าค่ะ
เมนได้เลยอยากให้ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะไปเขาใหญ่ต่อต่อไปแน่เลย
นี่เดี๋ยวใครอยากเห็นคอนเทนต์แบบว่าเล่าประสบการณ์ความรักของคนในกลุ่มเราก็เดี๋ยวจะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาถามความคิดเห็นเพื่อนก่อนเลย
ทำให้นะคะ เราไม่ถามความเห็นเพื่อนอะไรทางนั้นเพราะว่าเพื่อนเรามีประสบการณ์ที่พาเพลินพา
ใช
เล่าแล้วเขา
่
เพลิน
ก็รู้หมดว่าเป็นใครสิ
แล้วเราจะ
แรง
เราอ่ะ
เลี้ยวขวาเข้ารัชดารถติดปะ
ก็ จะพยายามหาคอนเทนต์หรือว่าอะไรสนุกสนุกมาให้เพื่อนๆนะคะ
ติด
มองมันก็ติดอยู่แล้วป้าเวลาเนี้ย
ติดมั้ง
ไป
เราตรงไหนที่ดีที่สุด
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะคะ
ทางปกติปกติกูกลับทางปกติ
ไปก่อนนะบ๊ายบายไม่กูจะอัด
ทางปกติคือทางไหนอะ
vlog แพงแท็กทายเร็วเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนก็แบบว่าวันนี้ก็คืออยู่บ้านเหงาๆนะได้บ้านอยู่รังสิต
วิ ตอแหลอะ
ของสอง
มึงไม่ต้องบอกขนาดนั้นนะ
บ้านฟ้า
มึงไม่ต้องบอกขนาดนั้นมึงไม่ต้องบอกขนาดนั้นไปเที่ยวกัน
ขอแม่ ขอใครไม่ได้ได้
โอเคนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงห้องของ เอ้ยไม่ใช่ ถึงบ้านของต้นข้าวแล้ว
กูใช้แล้ว
แต่ก็เดี๋ยวจะมาหาอะไรกินเนาะ สั่งอะไรกินวะสรุป เดี๋ยวเราจะสั่ง
สั่งผู้ชายโต๊ะจีนหนึ่ง
กินนะคะ ก็จะสั่งพิซซ่าหรือ เค เอฟ ซี อะไรมากินเนาะ เล่นกับน้องดี
แต่กูว่ามันมันหายแล้วเว้ยมันแสบมันหายเว้ย
มานี่มามานี่เร็ว
ทำไมกูรู้สึกว่า skincare สิวอะยิ่งแสบยิ่งดีวะใช่ยิ่งแสบมันยิ่งเหมือนแบบเหมือนแต่ช่วงแรกๆเหมือนมันจะเห่อะก่อนนะเว้ยแล้วมันก็ยิ่งไปทำลายล้าง
ทำอะไร ทำไม
นั่งบนตั่งนี้ได้ปะเขาเรียกตั่งป่ะหรือเรียกนั่งไหนก็นั่งค่ะเชิญ
ทำอะไร แมนยู แมนยู แมนยูครับ
ไม่ต้องถามวันนั้นมึงก็นั่ง
หมาอ้อนเก่งมากเลยอ่ะ
เอาเซตเดิมเลยดีกว่า
อ่ะ
ก็มันมีอยู่เซตเดียว
อ่ะเซตเดิมเลย เดิ
มีอยู่เซตเดียวนะ
นเดิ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 น
เซตอื่นมาก็คือแปลก
เซตเดิมนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรกิน
เมื่อยกับเหนื่อย
สั่งอะไรกินสรุปพิซซ่าเหรอ
อืมอยากกิน เค เอฟ ซี
ไม่เอาไม่อยากกินเค
ไม่เอาไก่เพื่อนไม่ควรกินไก่
เอฟซี
แดกที่อะไรแดกอะไรเดลิเวอรี่แดกอะไรอ่ะ
นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะสั่งอะไรกันมากิน พอสั่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกินกันเสร็จก็แยกกันกลับบ้านนะคะทุกคน
แดกอะไรอ่ะ
โอเคค่ะขอตัวไปเล่นกับน้องหมากันนะคะเอ้ยเดินตูดบีบเลย
เราว่าเลย
ก็คือตอนนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ
รอกรกฎาแบบ นานอีกนาน
เป็นเวลาประมาณสามเกือบจะสามทุ่มแล้ว
เฮ้ยคือแบบ
แล้วก็ เอ่อไปคาเฟ่มาวันนี้สามทีเนาะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด
ยอด
subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็จะจบ vlog กันตรงที่บ้านน้องต้นข้าวนั่นเอง
อุ๊ยเสื้ออ่านวาสอง
หรอ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ
ทุกคนก็ขอบคุณนะคะที่รับ
ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใช่ค่ะ ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสนุกๆก็
อุ๊ย
ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ
มันหัก
เอกการแสดงที่หนึ่งค่ะ
ปิดปิดคลิปไม่ได้ดิ
บ๊ายบาย
เออปิดคลิปไม่ได้ก็ฝากไปติดตามเพื่อนๆกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเรานะคะ กดใจเอ้ยกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้ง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 ไปกันนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย